เล่นเราเล่น
วันนี้เป็นริวสิ
ริวสิปกติเป็นริวจิ
ริวสิหนึ่งวัน อ่า
ผมแนะนำนะฮะสิริโรจน์ปริญญานันท์ครับผมโบ๊ท AF12 นะครับ เยี่ยมยอดครับ น่ารักที่สุดครับ
ฝั่งมาริวอย่าไปยอมเขาครับผมมาริว
ยอมเถอะยอมผมบ้างเถอะ
เอ เอฟสิบสอง ครับผม
ไม่อยากจะขัดใจด้วย ที่มันชอบเป็น
เอ้ยไม่ใช่
เพราะเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วเองที่มันชอบเป็น
เนี่ย
อ๋อ
ผมขอโทษด้วยนะครับ บอกแล้วว่าริวจิไม่มีอ่าไม่มีริวจิถ้าไม่มีโบ๊ทนะครับอ่า
อ๋อ อ่าฮะ สนับสนุนกันอย่างนี้เปิดโรงแรมเลยไหมครับผม
บอกพักผ่อนพักผ่อนไปเที่ยวไปเที่ยวไฟนี่ต้องมีจิ
มันเป็น acting คุณโบ๊ท
ผมผมรับไม่ได้จริงช็อตนี้ จริงๆ อะไรนะครับ เบนจิกับริวเนี่ยเขาจูบกันหลอกๆ ถ้าผมเนี่ยอย่ายุผมนะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวผมยิ่งบ้ายออยู่ <laughs> ห้ามท้าคนอย่างผมครับผม
มีคนบอกอยากดูครับ
เอาเถอะครับ ให้ผมพูดเล่นบ้างครับ
อ่าฮะ
<laughs> อยากให้ทุกคนทำบุญนะครับ เดี๋ยวลงไปเนี่ย เงินนะฮะ เราซื้อคนละตัวนะ
ใช่
อืม ซื้อไปฝากจีป่ะ
ก็
ฮะ ไม่เหรอ อะไรนะ
ถ้าถ้าเกิดว่า
ไม่เขินไม่เขิน
ใช่ถ้าพูดขนาดนี้เดี๋ยวโทรหามันก่อน
ไอ้ ไม่เอา อะไรนะฮะ สุดใจ เห็นผมเป็นจีหรือไงครับ ไม่ใช่ครับ งั้นมาอยู่ร้องเองนะสุดใจ
ผมไม่ถนัดเพื่อชีวิตนะฮะ
แต่ขอเพลงสนุกสนุกก่อน สนุกก่อนเพลงหนึ่งนะ
สนุกสนุกใช่ไหมครับผม
อืม เนื้อนวลเนื้อน้องไม่ได้เพลงเขา เอ๊ะ สายบ้านแขก
สายบ้านแพ
มันต้องบ้านด้วยนะ
ไอจิมันทำแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยว
อันนี้เงินทำบุญนะครับจากบ้านริวจินะครับผม
อ่า อันนี้ก็เงินทำบุญจากบ้านโบ๊ทครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
บอกให้เรื่องอื่นเราไม่แข่ง เรื่องทำบุญเราแข่งกันนะ
ครับผม
อ่า เสร็จปุ๊บแฟนคลับ
อันนี้เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันเก้า
<laughs>
พี่เป้า ไม่ต้องบอกของผมนะ ถ้าผมน้อยกว่า
เจ็ดพันเก้าเป็นตัวเลขที่มีความ
อ่าฮะ
เอ๊ะของคุณมัน
สำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเจ็ดเก้าอ๋อ ไม่ไม่มีแต่เจ็ดเก้าครับ เมื่อไหร่จะเป็นเก้าพันเจ็ดไม่ได้เหรอครับ อ่าเก้าเจ็ดก็ได้มั้งฮะ
ทำไมเจ็ดเก้า
โอ้พี่นักข่าวก็เป็นแบบเขาอยู่
เขาสงสัยไง
อ๋อก็อ่า
เผื่อมีเคสเผื่อมีเคส
อีกคนหนึ่งคือเบนจิครับผม
อ๋อมันคือ อ่า
อะไรนะคะ
เบนจิครับ
เบนจิ
ครับผมก็จะเป็น วี เจ็ด กับ วี เก้า ครับผม ก็จะเป็นคู่กันเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
พอดีพี่พอดีรุ่นพี่แก่มากไม่ทัน
เลขสี่
เอ เอฟ แล้วค่ะ
อ๋อ
ขอโทษด้วย
ครับ ครับ
ขอโทษครับ
ครับผม
หมื่นสองพันแปดร้อย
โอ้จากแฟนคลับหมื่นสองพันแปดร้อย
บ้านริวจียอมเหรอครับ